สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจหมอลำนางฟ้าธิดาพรค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ตลาดนัดเด้อพี่น้องเด้อ มาขายปลาทูค่ะ ฮะ ยาเป๊ปซี่เนี่ยมาสั่นเป๊ปซี่เป๊ปซี่10 บาท ค่ะ ตอนนี้อยู่ตลาดนัดค่ะ มาขายปลาทูแล้วพี่น้อง อาชีพหลักค่ะ อาชีพหลักนะคะ ขายปลาทูค่ะอยู่ร้านนี่แหละค่ะพี่น้อง ปลาทูค่ะ เอาไปป่นได้อพี่น้องเด้อ เอาไปป่นกินกับลวกผักค่ะ ช่วงนี้ผักธรรมชาติออกหลายบ่ว่าจะเป็นผักตำนิน <coughs> ผักยอดบักบวบพี่น้องหลายหลายตอนนี้อยู่น้ำตลาดนัดคนนะ จักว่าลวกกินกับคานะพี่น้องเนาะตาแซ่บมาเด้อมาเด้อค่ะ มาอุดหนุนซอยกันเนี่ยพี่น้องมา เนี่ย ปลาทูค่ะนี่ล่ะ ตลาดตั้งอยู่ไสวะตีเพิ่นถาม ตลาดตั้งอยู่ตลาดเย็นค่ะ ตลาดนัดเย็นบ้านแดงอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีค่ะอยู่ตรงใดคือบ่เคยได้ยินอยู่ระหว่างหนองหานและกะ บ้านดุงค่ะแต่ใกล้ๆอำเภอเพ็ญนี่ไหมค่ะพี่น้องคันมาเส้นอำเภอเพ็ญมาหนองหานนี่ก็ มันก็สิต้องผ่านอำเภอพิบูลรักษ์ก่อนค่ะคันว่าเห็นนี่ก็ถามก็เบิ่งอยู่ใน Google ก็ได้ค่ะ พิมพ์คำว่าวัดพระแท่นบ้านแดงอยู่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ คือวัดพระแท่น FC ผู้ใด ผ่านมาทางนี้ก็แวะมาอุดหนุนนำหมอลำธิดาได้ค่ะ เด้อ เพิ่นถามว่าอยู่บ้านใดค่ะอยู่บ้านแดงบ้านแดงอำเภอพิบูลรักษ์ค่ะ อยู่บ้าน อยู่ใกล้ๆบ้านแม่นางสิริพรนั่นล่ะค่ะ บ้านดอนกอย นั่นล่ะ ขันมาเที่ยวให้หมดโควิดซะก่อนนะพี่น้องเนาะขันมาเที่ยวก็แวะมาได้ค่ะอยู่ตลาดนี่ล่ะ อาชีพหลักนี่แหละก็ขายปลาทูนะคะ อาชีพสำรองก็คือมาเป็นหมอลำค่ะ เป็นหมอลำน้องใหม่ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่เคยรู้จักว่า เป็นหมอลำแต่หึงเนาะก็หัดเอานี่แหละค่ะบ่มีผู้ใดหัดให้ก็หัดเอาเองแล้วก็ไปเรียนเพิ่มเติม มีผู้เพิ่นมาฝึกให้แน่เพิ่มเติมเอาแน่หัดเอาแน่ค่ะ เดี๋ยว พรุ่งนี้นะคะฝึกมื้ออื่นค่ะเฮาเจอกันทางไลฟ์สดเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้รับสมัครมาลัยออนไลน์นะคะ inbox มาได้ค่ะ inbox มาทางอันโอ้ยหมากะกัดกันนั้นเป็นอีหยังเนาะ inbox มาได้ค่ะทาง ขอความทางเพจนะคะรับมาลัยออนไลน์นะคะพวงมาลัย10 บาท20 บาทก็รับเหมือนค่ะพี่น้อง แล้วแต่น้ำใจศรัทธาค่ะมื้ออื่นเฮาพ้อกันอยู่ในเพจเด้อพี่น้องเด้อทางไลฟ์สดค่ะ หลังเที่ยงบ่ายโมงเป็นต้นไปนะคะไลฟ์สดแล้วเจอกันค่ะมื้ออื่นเตรียมย้อนเตรียมจ้อนสินไว้ถาพรเด้อพี่น้องรับรองว่าม่วนปูบค่ะมื้ออื่นเจอกันอยู่บ้านอาจารย์หนองค่ะ ทางไลฟ์สดของหมอลำนางฟ้าธิดาพรค่ะพี่น้องค่ะ เอาตอนนี้ ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ขายของกันได้อพี่น้องเด้อ
มาเรียกพ่อแม่มันไล่เรียกกันด้วย